ดวงชะตาของท่านที่เกิดราศีพิจิก นะคะ ช่วงวันที่ 1 ถึงวันที่ 15 มีนาคมนี้เป็นอย่างไร การงานธุรกิจการเงินความรักนะคะ ชาวราศีพิจิกนะคะ ดวงชะตาของท่านที่เกิดราศี พิจิกนะคะ วันที่ 1 ถึงวันที่ 15 มีนาคมนี้เป็นอย่างไร การงานธุรกิจการเงินความรักชาว ราศีพิจิกนะคะ ชาวราศีพิจิกได้ไพ่ Eight of Cups 1ถ้วยนะคะ 9 เหรียญ The Lover นะคะ ชาวราศีพิจิกงานธุรกิจเนี่ย ที่ทำอยู่นะคะ คือถ้าใครมีโอกาสได้จับงานใหม่ๆ จับธุรกิจใหม่ๆ หรือจับโปรเจกต์โครงการอะไรใหม่ๆก็ตาม นะ ถ้ามีโอกาสนะ ลุย <laughs> ลุยให้เต็มที่นะคะ ลุยให้เต็มที่นะคะ แต่อยากให้ทำในสิ่งที่ ถูกต้อง นะถูกต้องตามหลักกฎหมายตามหลักศีลธรรม ถ้างานบางงานที่มันไปยุ่งเกี่ยวกับสิ่งที่มัน เขาเรียกอะไรอ่ะ มันเทาๆอ่ะดำๆมาก เกินไปก็ไม่ควรไปยุ่งนะคะ คือบางครั้งคุณรับโปรเจกต์โครงการเนี่ยมีการเสนอหรือให้เงินใต้โต๊ะหรือยัดเงินอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย คือพวกเนี้ย บางครั้งอ่ะชาวราศีพิจิกอ่ะกำลัง ต่อสู้กับมันจะมีฝั่งธรรมะกับฝั่งมารอยู่ในใจตัวเองนะคะบางครั้งคุณก็เนี่ย สองสิ่งเนี่ยมันกำลังทะเลาะเบาะแว้งกันความดีกับความไม่ดีฝั่งธรรมะกับฝั่งมารนะคะดังนั้น คุณต้องเลือก นะคุณต้องมีสติในการเลือกนะอะไรที่คุณคิดว่าทำได้แล้วมันไม่กระทบนะคะมันไม่เป็นปัญหาอุปสรรคหรือไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อนนะคะ ให้คุณทำได้เลยนะคะหรือถ้ามันมีกระทบก็พยายามให้มันกระทบน้อยที่สุด ไม่ว่าคนอื่นหรือตัวเองก็ตามนะคะในเรื่องหน้าที่การงานหรือธุรกิจ นะคะ งานใหม่ที่จะเข้ามา ถ้าคุณมีโอกาสได้ทำ นะคะถ้ามีโอกาสได้ไขว่คว้าให้ไขว่คว้างานหรือธุรกิจตรงนั้นไว้ให้ได้ นะคะ สิ่งเหล่านี้มันจะนำพาไปซึ่ง ความสำเร็จ ความอุดมสมบูรณ์ทางวัตถุนะ ชาว ความอู้ฟู่ความร่ำรวยพวกเนี้ยมันเหมือน มันกำลังจะเข้ามาหรือบางคนอาจจะเข้ามาในชีวิตชาวราศีพิจิกแล้วชาวราศีพิจิกบางคนก็ชอบรวยแบบเงียบๆนะไม่ค่อยแสดงตัวนะไม่อู้ฟู่ไม่แสดงตัวแบบ ฉันมีเงินนะฉันรวยนะฉันสุขสบาย คนราศีพิจิกเนี่ยคุณชอบประมาณว่าค่อนข้างบางครั้งโลกส่วนตัวสูง โลกส่วนตัวสูงเกินไปก็มันบางอย่างคำว่าโลกส่วนตัวสูงมันเป็นจุดดีบางอย่างมันก็มีข้อเสียมันมีทั้งข้อดีข้อเสีย นะชาวราศีพิจิกแต่อยากให้คุณนะที่มีโอกาสได้ทำอะไรใหม่ๆให้ลงมือให้ลุยให้สู้เต็มที่นะตรงเนี้ยมันจะกอบโกยเป็นรายได้อนาคตมันจะเป็นแหล่งรายได้ที่สำคัญให้กับชาวราศีพิจิก นะคะไม่ว่างานหรือธุรกิจใครทำงานประจำอยู่มองธุรกิจเพิ่มเติมหรือมองค้าขายเพิ่มหรือแม้แต่ทำพวกโซเชียลมีเดียต่างๆเพิ่มมันก็เป็นโอกาสเป็นจังหวะที่ดีโอกาสที่ดีที่จะเริ่มใหม่ทำอะไรใหม่ๆหรือนะคะทำอะไรใหม่ๆเริ่มอะไรใหม่ๆสิ่งเหล่านี้มันจะ เป็นฐานความมั่นคงความสำเร็จในอนาคตให้กับชาวราศี พิจิก นะคะแล้วก็ คนที่ทำงานประจำอยู่ นะในหน่วยงานราชการเอกชนใดๆก็ตามมีโอกาสได้ เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งปรับเงินเดือนนะมีโอกาส คือ ชาวราศีพิจิกยังไม่แนะนำอยากให้ไปเปลี่ยนงานคุณลองทำงานปัจจุบันนะที่ดีมีอยู่ให้ดีก่อนไม่แนะนำให้เปลี่ยนงานเปลี่ยนองค์กรเปลี่ยนบริษัทคือถ้าอยากจะเปลี่ยนจริงๆมันมีความจำเป็นจริงๆต้องเปลี่ยนอ่ะก็เปลี่ยนได้แต่ถ้าไม่เปลี่ยนก็อยู่ที่เดิมที่เดิมก็มีโอกาสก้าวหน้านะคะไม่ว่างานหรือธุรกิจก็ตาม มีโอกาสก้าวหน้าเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานเช่นกันไม่ว่าของเดิมของใหม่ก็ดีทั้งนั้นแต่ ถ้าเป็นไปได้อยากให้ทำของดีไว้ก่อนทำของเก่าไว้ก่อนเพราะว่าคุณชำนาญคุณรู้คุณเข้าใจคุณลึกซึ้งในจุดนั้นอะที่คุณทำมาแล้ว นะบางครั้งคุณอาจจะรู้สึกเบื่อหน่ายก็จริงแต่ มันเป็นอะไรที่คุณจัดการและควบคุม คุณรู้ข้อมูลมันแล้วมันจะเจออะไรมันจะมีอะไรเข้ามาคุณจะรู้วิธีจัดการบริหารได้แล้วนะคะในงานในธุรกิจตรงนั้นแต่ถ้าคุณไปเริ่มต้นใหม่คุณอาจจะเหนื่อยเพราะว่าหลายสิ่งหลายอย่างมันเหมือนบางครั้งเป็นสิ่งใหม่ๆที่คุณเอ๊ะ อันนี้คุณยังไม่เคยเจอมันจะเอ๊ะมันจะเกิดความเอ๊ะมากขึ้นทำให้คุณบริหารจัดการตรงนั้นนะยากลำบากนะคุณจะเหนื่อยกว่าเดิมคุณจะหนักกว่าเดิมถ้าการไปเริ่มต้นใหม่แต่มันก็มีไปในทิศทางที่ดีทิศทางที่เจริญรุ่งเรืองได้เช่นกันนะคะ ชาวราศีพิจิกเนี่ย นะคะใครทำงานประจำอยู่ถ้าอยาก ทำพวกค้าขายอะไรเนี่ยทำได้นะหรือใครอยากจะเปลี่ยนงานก็แล้วแต่คุณเปลี่ยนก็ได้ไม่เปลี่ยนก็ได้ถ้าเปลี่ยนก็อาจจะหนักเหนื่อยช่วงแรกนะคะในเรื่องหน้าที่การงานธุรกิจใครอยากขยับขยายธุรกิจทำได้นะคะหรือใครมีโปรเจกต์ที่จะนำสินค้าอะไรใหม่ๆนะคะหรือเริ่มแม้แต่คุณมีธุรกิจด้านนี้อยู่แล้วคุณอยากทำธุรกิจใหม่ๆด้านอื่นบ้าง ก็ทำได้เหมือนกันแต่อยากให้มองที่ทุนทรัพย์เป็นปัจจัยสำคัญในการขยับขยายธุรกิจหรือเริ่มต้นธุรกิจใหม่ถ้าเงินทุนที่คุณมีอยู่มันสามารถหมุนเวียน และ support ธุรกิจกิจการใหม่หรือธุรกิจที่คุณจะขยายมันสามารถทำได้มากน้อยขนาดไหนคุณต้องดูกำลังทรัพย์ ทีแรกแนะนำค่อยๆทำไปก่อนยังไม่ต้องรีบใส่เงินก้อนหรือตูมตามค่อยๆทำไปถ้ามันเริ่มดีขึ้นแล้วค่อยอัดอัดอัดเข้าไปเรื่อยๆอัดฉีดมันเข้าไปเรื่อยๆนะคะดูสถานการณ์ด้วยนะคะแต่ทางการเงินนะเด็กงานก็จะมีโอกาสไปสู่ความสำเร็จ นะ งานก็มีโอกาสขึ้นสู่ความสำเร็จทางหน้าที่การงานคุณมีโอกาสขึ้นสู่จุดสำเร็จในหน้าที่การงานนะคะบางครั้งบางคนคุณคาดหวังเรื่องรายได้เรื่องความก้าวหน้าก็มีโอกาสสมหวังในสิ่งที่ปรารถนามีโอกาสสมหวังในสิ่งที่ปรารถนามากไม่ว่างานธุรกิจการเงินหรือความรักเรื่องใดก็ตามนะคะส่วนเรื่องการเงินเนี่ยชาวราศี พิจิกนี่อู้ฟู่อู้ฟู่มากนะคะคุณจะได้ อะไรอะทรัพย์สินวัตถุทางโลกคุณจะได้ครอบครองทรัพย์สินวัตถุทางโลกมากมายนะคะมากมายคุณจะชีวิตคุณจะ อุดมสมบูรณ์มากขึ้นนะคะสุขสบายมากขึ้นกว่าเดิมชาวราศีพิจิกนะคะคุณจะสุขสบายอุดมสมบูรณ์มากขึ้นนะชีวิตความเป็นอยู่คุณจะดีขึ้นแต่บางคนก็ไม่ชอบแสดงตนเองหรอกว่า ฉันรวยฉันมีความสุขอะไรคุณชอบทำตัวแบบ เหมือนอะไรอะเหมือนแมลงป่องอะคะที่เขาชอบอยู่แต่ในรูเขาชอบอยู่ในถ้ำเขาไม่ค่อยออกมาที่แบบ อะไรรับแสงรับอะไรเท่าไหร่คือเหมือนถ้าเขารวยชาวราศีรวยก็จะรวยชาวราศีพิจิกถ้ารวยมีความสุขนะเขาก็จะเงียบๆอยู่แบบเงียบๆของเขาอะมีความสุขแบบเงียบๆรวยแบบเงียบๆอู้ฟู่แบบเงียบๆนะคะ คือเขาไม่ค่อยทำตัวเป็นจุดเด่นหรือจุดที่เรียกร้องความสนใจหรือทำตัวเองเป็นเป้าหมายให้ศัตรูโจมตีเท่าไหร่ <laughs> ชาวราศีจะพิจิกจะประมาณนี้นะคะการเงินก็เหมือนกันถึงคุณรวยคุณก็ไม่ค่อยประกาศบอกใครหรอกเอ้ยฉันรวยฉันมีเงินนะ คุณไม่ค่อยแสดงความ อวดรวยเท่าไหร่อ่ะไม่ค่อยอ่ะเก็บเงียบๆไว้ดีกว่ามีความสุขมีความสุขในก้นในส่วนลึกในส่วนของตัวเองมากกว่านะคะไม่ค่อยแสดงตัวตนออกมาให้คนอื่นเขาได้เป็นเป้าหมายอิจฉาริษยาเท่าไหร่นะคะการเงินดีการเงินดีมากชาวราศีพิจิกเงินจะไหลเข้ามาแทบทุกทิศทุกทางนะคุณทำอะไรก็ตามการเงินจะหลั่งไหลเข้ามามากชีวิตคุณจะอู้ฟู่มากนะคะชาวราศีพิจิกเรื่องการเงินการเงินนี้ ไปได้ด้วยดีแล้วก็จะมีมากขึ้นเก็บหอมรอมริบอดออมเพื่ออนาคตให้ดีนะคะอนาคตอาจบางครั้งอาจจะมีโปรเจกต์โครงการที่จะอยากจะทำหรือลงทุนก็ได้นะคะ การเงินดีมากดีมากนะคะชาวราศีพิจิกอู้ฟู่มากส่วนเรื่องความรัก ชาวราศีพิจิกอ่ะบางครั้งอ่ะ คุณยังสับสนในเรื่องความรัก นะคะคุณยังสับสนในเรื่องความรักบางครั้งใจหนึ่งก็อยากมีคู่ใจหนึ่งก็ไม่อยากมีคืออยู่โสดๆบางครั้งก็มีความสุขคุณเหมือนจะมีเหมือนที่บอกตั้งแต่ต้นคุณจะมีฝั่งธรรมะกับฝั่งมาร <laughs> คอยสู้รบตบมือกันอยู่ในใจของคุณเองนะคะชาวราศีพิจิก บางครั้งคุณก็ฉันก็ชอบนะชีวิตที่เป็นโสดแบบนี้ไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับใครไม่ต้องไป ห่วงความรู้สึกไม่ต้องไป take care entertain ใครไม่ต้องทำอะไรอยากกินก็กินอยากนอนก็นอนอยากไปก็ไปอยากเที่ยวก็เที่ยวอยากหยุดอยู่บ้านก็หยุดอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องไปคอยเอาอกเอาใจใครอ่ะบางครั้งลึกๆคุณก็อยากใช้ชีวิตอย่างนั้นนะชาวราศีพิจิกแต่บางครั้งมีเหตุการณ์สถานการณ์บางอย่างบังคับให้คุณต้อง ตัดสินใจที่จะเลือกต้องมีคู่ต้องมีคนรัก นะคะ ต้องมีความสัมพันธ์หรือแต่งงานกับใครสักคนอะไรอย่างเงี้ยนะคะถ้าเป็นไปได้เนี่ยชาวราศีพิจิกถ้าคุณโสดนะคุณจะมีความสุขกับหน้าที่การงานการเงินคุณมากคุณจะไม่ต้องเป็นทุกข์ เดือดเนื้อร้อนใจในเรื่องความสัมพันธ์เลยนะถ้าคุณจะแบบเงินที่ฉันมีอยู่รายได้ที่ฉันหามาได้มันมีความมั่นคงแล้วอะนะคะมันมีความมั่นคงทำให้คุณสุขสบายแล้วนะคะแต่บางครั้งโชคชะตาก็บีบบังคับให้คุณต้องมีคู่ <laughs> มีคู่นะคะได้เจอคู่นะคะ อาจจะเจอทั้งคนที่แบบ ใช่ ค่ะ เรื่องความรักต่อนะคะก็คือว่า ถ้าคุณเลือกที่จะเป็นโสดอ่ะคุณจะมีความสุขสรุปง่ายๆคุณเลือกที่จะเป็นโสดคุณมีความสุขกับหน้าที่การงานการเงินคุณ จะมีความสุขมากไม่ต้องไปเดือดร้อนไม่ต้องไปอะไร คือชาวราศีพิจิกส่วนมากเขาจะรักตัวเองเป็นเขาคือถ้าคุณผ่านประสบการณ์เรื่องความรักมาแล้วอ่ะไม่ว่าชาวราศีพิจิกค่อนข้างโชคโชนในเรื่องประสบการณ์เรื่องความรักนะ เขาจะเข้าใจมากขึ้นนะจิตใจเขาจะรู้ว่า บางครั้งอ่ะเขาไม่ต้องไปวิ่งตามหรอกเขาเหนื่อยไม่ต้องไปหาหรอกเขาแค่มีความสุขกับตัวเองเขาก็มีความสุขไม่ต้องเอาใครมายุ่งเกี่ยวในชีวิตด้วยบางครั้งเขาอยากใช้ชีวิตสงบคนโสดนะมีโอกาสที่อยากจะ ไม่ค่อยอยากจะแต่งไม่ค่อยอยากจะแต่งงานไม่อยากมีคู่ไม่อยากมีแฟนนะแต่บางครั้งสถานการณ์บางสิ่งบางอย่างบังคับให้ต้องมี นะคะแต่คุณก็มีโอกาสพบคน ที่ใช่แล้วก็ไม่ใช่เช่นกันดังนั้นใช้เวลาเลือกตัดสินใจพิจารณาให้ดีนะคะชาวราศีพิจิกจะเลือกใครจะชอบใครจะรักใครนะคะใช้เวลาก่อนถ้ายังไม่ถึง สถานการณ์ที่ต้องตัดสินใจเลือกก็คบกันไปก่อนคุยกันไปก่อนนะคะยังไม่ต้องรีบร้อนนะคะส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วคนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะ คือถ้าคุณอยู่กับคู่ที่ดีคุณก็จะมีความสุขแต่ถ้าคุณอยู่กับคู่ที่ ไม่ค่อยดีคุณก็จะไม่มีความสุขอ่ะ มันจะอธิบายยังไงอ่ะคือชาวราศีพิจิกถ้าคุณเจอคู่ที่ดีอ่ะคนไหนเจอคู่แต่น้อยอ่ะน้อยมากที่ชาวราศีพิจิกจะได้คบ คู่คบคนที่ใช่คบคนที่ดีส่วนมากคุณต้องเป็นฝ่าย คอยช่วยเหลือสนับสนุนหรือ เอาอกเอาใจเขาซะมากกว่า นะคะถึงคุณจะอะไร จะบอกว่าถึงคุณจะคือมันเป็นบางครั้งอ่ะคุณก็ไม่ค่อยได้เป็นตัวเองตัวตนของคุณเท่าไหร่เวลาคุณอยู่กับคู่นะคะคุณจะรู้สึกอึดอัดในความสัมพันธ์มากนะแต่คุณก็จำเป็นต้องอยู่เพื่อบางคนอาจจะเพื่อลูกเพื่ออนาคตเพื่อสังคมเพื่อหน้าที่การงานเพื่อธุรกิจเพื่อนู่นเพื่อนี่หลายสิ่งหลายอย่างบางครั้งต้องพึ่ง คู่อยู่คุณก็เลยไม่อยากตัดสินใจก็เลยไม่กล้าที่จะตัดสินใจที่จะ จบหรือเลิกลาในความสัมพันธ์นะคะเพราะว่าอะไรมันมีเหตุบางสิ่งบางอย่างต้องคือมันต้องพึ่งเขาอะต้องขอความช่วยเหลือจากเขาก็มีนะคะแต่ถ้าก็เหมือนที่บอกอะถ้าคุณเจอคู่ดีคุณจะมีความสุขนะแต่ถ้าส่วนมากแล้วจะเจอคู่ที่ไม่ค่อยได้ดั่งใจคุณก็จะค่อนข้างหงุดหงิดแล้วก็เป็นทุกข์นะคะแล้วก็อึดอัดในความสัมพันธ์ดังนั้นตัดสินใจและเลือกเองในความสัมพันธ์ชาวราศีพิจิกนะคะมีสติมีสมาธิค่อยๆคิดทบทวนพิจารณาสิ่งต่างๆนะคะ ให้รอบคอบนะแล้วค่อยตัดสินใจเรื่องงานเรื่องธุรกิจการเงินความรักครอบครัวหรือเรื่องใดๆก็ตามนะสติสมาธิเวลาสำคัญที่สุดก่อนตัดสินใจคลิปนี้ขอให้ชาวราศีพิจิกทุกท่านโชคดีค่ะสวัสดีค่ะ